เมื่อพ่อบ้านบ่สบายเป็นหวัดมีไข้
อืม
เราก็มาหาเก็บวัตถุดิบ เตรียมทำอาหารและก็เครื่องดื่มสำหรับคนบ่สบายนะคะ
นี่คือใบชานี่นะคะชา มิ้น
นี่คือใบแอปเปิลมิ้นท์นะคะแอปเปิลมิ้นท์ก็คือ
มาเก็บใบชาที่นี่ไปทำ
สะระแหน่มิ้นท์นะคะสะระแหน่แอปเปิลมิ้นท์ชื่อเพิ่นแอปเปิลมิ้นท์เป็นทั้งสมุนไพรและก็อาหารนะคะ
ใบชาก่อนนะลูก
คุณสมบัติของเขาทำให้ลมหายใจสดชื่น ส่งเสริมการนอนหลับ ลดอาการอักเสบ ขับลมแก้ไข้ อิหยังก็ตามที่ว่าดี แต่ว่าเราก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคนแต่ละคนสิมีธาตุบ่คือกัน ส่วนอาหารก็สิมีซุปฟักทองนะคะ แล้วก็จะเอาฟักทองแล้วก็เก็บผักบัวจักหน่อย แล้วก็มันฝรั่งจักหัวหนึ่งก็พอ อาหารเบาท้อง
ชูสบายบายชิลี <laughs>
ตอนแรกเราก็มาต้มแอปเปิลมิ้นท์ก่อน ต้มเป็นน้ำชาให้เขาดื่มนะคะ บ่ต้องต้มนานนะคะ พอให้เป็นสีเขียวแล้วก็ปรุงเลยค่ะ ปิดไฟ ต้มแล้วเราก็เอามาใส่กระติกน้ำร้อนไว้ บ่ต้องต้มบ่อยๆนะคะ ต้มครั้งเดียวแล้วก็เสร็จเลยเตรียมน้ำชาเสร็จแล้วเราก็ไปทำอาหารนะคะ ทีนี้มีฟักทอง มันฝรั่ง แครอท แล้วก็หัวหอมใหญ่ซอย แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ต้นหอมซอย เอาทุกอย่างรวมกัน ต้มให้สุก พอสุกแล้วก็นำไปบด บดเสร็จแล้วเติมนมใส่
อืม
อีกจักหน่อยเพื่อความเข้มข้นแล้วก็โรยด้วยต้นหอม เสร็จแล้วจ้า ซุปฟักทองฮอกไกโด เมนูกินง่ายอาหารเบาท้อง แล้วก็น้ำชาแอปเปิลมิ้นท์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วมาพบเรื่องดีๆกันใหม่ สวัสดีค่ะ